สวัสดีค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นช่วงเอ่อมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ จากคนที่ได้รับยาได้รับสมุนไพรจากวัดสระแก้วโดยตรงเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะให้แนะนำตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ่าปิยานีค่ะ อยู่ค่ะ
คุณปริยานีค่ะ
อยู่จังหวัดลพบุรี
จากลพบุรีค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้เดี๋ยวก่อนให้เล่าความเป็นมาก่อนว่าเป็นมายังไงคะถึงได้มาที่นี่ได้
ก็คือเมื่อสี่ปีที่แล้วอะค่ะ เป็นอ่ามะเร็งที่ต่อมทอนซิลและได้ผ่าตัดออกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้มาเมื่อต้นปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเชื้อมันกลับมาอีก แล้วก็มีก้อนก้อนโตนี้ขึ้นมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วแล้วหมอไปหาหมอหมอก็บอกว่าผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่าก้อนมันใหญ่มันเดี๋ยวมันจะโดนเส้นประสาทอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เลยส่งตัวไปทางคีโมฉายแสง แต่ทีนี้เราแบบเราไม่รับทางนั้น เพราะว่ามันเหมือนทำไปแล้วเราทรุดเราเราเราครั้งที่แล้วอะเราเคยทำไปแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ทำไม่ครบนะคะ เพราะว่ามันทรุดลงเราก็เลยแบบไม่รับทางนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเห็นคลิปใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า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 ที่นี่ยาคนกินแล้วหายเยอะ
ค่ะ ก็คือทราบมาจากทาง TikTok หาเจอเองเลยเหรอคะ
ใช่ ก็มีคนแนะนำตอนแรกมีคนแนะนำก่อน ก็เลยเข้าไปดู พอเข้าไปดูแล้วเห็นในคอมเมนต์ก็มีแต่คนบอกว่าหายแน่นอน <laughs> หายแน่นอนวัดนี้อะไรค่ะ
ค่ะ
ก็เลยลองมา
มาครั้งแรกเมื่อเดือนไหนคะ
ประมาณเดือนพฤษภาค่ะ
เดือนพฤษภาเนาะ ก็จากพฤษภามาถึงตอนนี้รับยาไปแล้วได้กี่ครั้งคะ
ประมาณ ประมาณสามครั้ง
มารับสามครั้งก็คือมาด้วยตัวเองตลอดเลยค่ะเดี๋ยวให้ลองเล่าว่าหลังจากรับยาค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
ลองแชร์ประสบการณ์
ก็คือรับยาไปนะคะ ช่วงช่วงเดือนแรกอะยอมรับว่ากินไม่ถึงยา <laughs> กินยาแบบว่ากินยายากแล้วเราก็เหมือนแบบ
ค่ะ
เราคิดว่ากินแค่นี้น่าจะพอ
เหมือนไม่ตรงโดสไม่ครบโดสที่หลวงพ่อจ่ายไปค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะพอครั้งที่สองมาหลวงพ่อก็เลยแนะนำว่าต้องกินต้องกินอย่างนี้กินขนาดนี้ถึงถึงไปปรับกลับไปแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนการกินใหม่
อ่า แล้วมันต่างกันไหมคะจากครั้งแรกกับครั้งที่สอง
ต่างค่ะยิ่งยิ่งครั้งที่สามนี่คือแบบเห็นผลมากเลยค่ะ คือเหมือนเหมือนแข็งแรงขึ้นนะคะ
แข็งแรงขึ้นด้วยแล้วตัวก้อนเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ตัวก้อนอะจากตอนแรกอะค่ะ แข็งแข็งมากเลยแต่ตอนเนี้ยเหมือนเหมือนก้อนมันมัน
มัน นุ่มขึ้น
ใช่ใช่มันนุ่มมันนุ่มแล้วก็เหมือนมัน
ค่ะ มีเล็กลงด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะก้อนมันยุบเล็กลง
ค่ะ แต่ว่าทานข้าวได้
ทานได้ค่ะตอนตอนเนี่ยช่วงเดือนที่สามเนี่ยรู้สึกอยากกินนู่นอยากกินนี่
อืม
<laughs> จากตอนแรกที่แบบเบื่ออาหารมาก
ค่ะก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สามเลยที่มารับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มาทำการสักการะหลวงพ่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะกับยาวัดสระแก้วนี้
ใช่
ค่ะ และนี่ก็คือเป็นประสบการณ์โดยตรงจากผู้ป่วยโดยตรง แล้วก็รับยาแล้วก็ได้ทานเองโดยตัวเองเลย
ใช่แล้ววันนี้ก็พาแม่มาด้วยเพราะแม่เพิ่งตรวจเจอมะเร็งมดลูก
ค่ะ อ๋อ ก็พาแม่มารักษากับเราเลย
ใช่ พาแม่มารับยา
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้นะคะก็เป็นยาตำรับของหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรที่วัดสระแก้วค่ะ เป็นทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยอีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะมาเข้าการรับการรับยาเนาะหรือว่าเข้ามาพบกับหลวงพ่อหรือมาสักการะค่ะ ก็มาได้ที่วัดสระแก้วลาดยาวนครสวรรค์นะคะ